สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องโอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้น้องลิซ่าของเรานั้น เริ่มมีความเคลื่อนไหวกันแล้วเลยแอดก็เอาข่าวดีต่างๆ เกี่ยวกับบริษัท Loud ของน้องลิซ่านะจ๊ะมาอัปเดตกันด้วยว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือมีบุคคลตรงไหนเนี่ยมาพูดถึงน้องลิซ่าหรือปกป้องน้องลิซ่ากันบ้างในช่วงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตในคลิปนี้ให้ฟังกันอย่างแน่นอนแล้วก็มีเรื่องอื่นๆแถมก็ไปอีกหลายเรื่องกันเลยซุปเปอร์โบว์อะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อน เพราะว่าปัจจุบันบริษัท We Are Around ของน้องลิซ่านั้น คนติดตามพุ่งสูงแรงมากๆถึง 1.3 ล้านคนภายในเวลาแค่ 2-3 วันที่ผ่านมานี้เองนะจ๊ะ ต้องบอกว่าเปิดบริษัทมาอย่างสวยสดงดงามกันแล้วบิลบอร์ดก็ไปขึ้นแบบยิ่งใหญ่เกรียงไกรทั่วโลกอย่างที่เพื่อนๆรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อบาร์บินหรือคุณแม่จิตทิพย์ก็มาหวีดลูกสาวไปเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมล่ะจ๊ะล่าสุดก็เหมือนว่าจะมีภาพอะไรบางอย่างที่เป็นแบบคล้ายๆเหมือนกระดาษสีขาวๆแล้วก็เขียนว่า L Lounge เป็นลายมือของน้องลิซ่าหรือว่าเป็นลายเซ็นอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนี้ชาว Twitter เขาก็คาดคะเนกันเป็นจำนวนมากเลยว่า อันนี้น่าจะเป็นรอยสักใหม่ของน้องลิซ่าของเราหรือเปล่านะจ๊ะ Oh my gosh ต้องมารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดน้องลิซ่าสักตัวนี้ขึ้นไปอีกก็เหมือนเป็นการย้ำเตือนไปอีกว่าน้องลิซ่าทำจริงไม่จกตานะจ๊ะถึงขั้นสักกันเลยทีเดียวแต่แอดก็ไม่อยาก confirm ว่าน้องลิซ่าจะสักตรงนี้หรือเปล่านะจ๊ะอาจจะเป็นภาพที่แบบว่า ปล่อยขึ้นมาเฉยๆอะไรเงี้ย แต่ว่า account ที่มาลงรูปนี้นะจ๊ะก็คือ Lalis Updates ก็เป็น account ใหญ่อยู่พอสมควรที่อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องลิซ่ามาเป็นเวลานานแล้วก็ค่อนข้างถูกต้องอยู่เสมอนั่นเองนะจ๊ะก็มานั่งรอลุ้นกันดูว่าจะเห็นรอยสักอันนี้เนี่ยปรากฏอยู่บนส่วนไหนของร่างกายน้องลิซ่าหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็รอดูกันไปก่อนเนาะเพื่อนๆเอามาอัปเดตกันนะ ส่วนคนต่อมานะจ๊ะเป็นคนใกล้ตัวน้องลิซ่าเป็นสไตลิสต์ชาวไทยชื่อดังของพี่เนนิสของเรานั่นเองนะจ๊ะเขาเนี่ยเหมือนว่าจะรู้ว่าน้องลิซ่าอาจจะโดนแซวโดนแบบว่าโดนนงโดนเหน็บประมาณอารมณ์ว่าน้องลิซ่าการตลาดจ๋าอะไรเงี้ยพี่เนนิสเขาก็เลยออกมาแบบโพสต์ข้อความว่าหยุดมองว่ามันเป็นเพียงแค่การตลาดเท่านั้น ให้เริ่มมองได้แล้วว่าเป็นการใช้พื้นที่เพื่อแสดงตัวตนของความเป็น artist หรือความเป็นศิลปินนั่นเองจ้า คงมีพวก anti ที่แบบยังหาช่องโจมตีน้องลิซ่าอยู่แบบอารมณ์ประมาณว่าทนไม่ไหวที่เห็นน้องลิซ่าของเรานั้นประสบความสำเร็จก็เลยหาจุดที่จะโจมตีให้ได้เลยทีเดียวนะจ๊ะแต่ขอโทษนะ คนที่มา support หรือคนที่คอยสนับสนุนน้องลิซ่าหลายๆคนที่แอดทำคลิปไปคลิปก่อนๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระดับโลกระดับต้นๆของโลก connection ที่เป็นเซเลบริตี้ของน้องลิซ่าที่มีความเอ็นดูในตัวน้องลิซ่าเพราะว่าน้องลิซ่าของเราไม่เคยไปทำร้ายใครก่อนนั่นเองนะจ๊ะแค่เริ่มต้นยังดิ้นกันขนาดนี้ ต่อไปจะอกแตกตายกันขนาดไหนจ๊ะโอ้น่าสงสารจริงๆเลยนะเนี่ยไม่นะ โอเค อ่ะ ส่วนคนต่อมา คนนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Brandon Friend นะครับ ซึ่งเขาเป็นนักแสดงชาวอเมริกันคนหนึ่งที่มากดไลค์บน IG ของ Eagle Labs ซึ่งเป็นชุดที่น้องลิซ่าเนี่ยเลือกใส่ในการเปิดตัวค่ายในรอบนี้ในฐานะของบอสสาวสุดแซ่บที่มีความยูนิเซ็กซ์สูงด้วยนั่นเองนะจ๊ะเพราะชุดของแบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่ชูเรื่องความเป็นยูนิเซ็กซ์ที่แบบว่ามาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนั่นเองนะเพื่อนๆนะการที่น้องลิซ่าเลือกเสื้อผ้าของแบรนด์นี้แอดคิดว่าน่าจะมีความหมายอะไรบางอย่างที่บอกว่า เฮ้ยฉันจะเป็นตัวแทนของความเป็นอิสระในการแต่งตัวอิสระในการแสดงแนวทางดนตรีในแบบของฉัน ซึ่งเป็นแนวทางที่น้องลิซ่าของเรานั้นวางไว้ให้กับบริษัท LLOUD นั่นเองนะครับก็คือเป็นในแบบในแนวของตัวเองมีความเป็นเอกลักษณ์ตีตลาดในวงกว้างทุกเพศทุกวัยอย่างที่ชุดบอกว่าเป็นยูนิเซ็กก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็สามารถใส่เสื้อผ้าแบรนด์นี้ได้นั่นเองจ้าโอ้ยคอนเซ็ปต์โคตรเจ๋งแล้วหนึ่งกรบนะจ๊ะข้อความที่ Eagle Labs เนี่ยพิมพ์ถึงน้องลิซ่าก็มีความปังปุริเย่ไม่แพ้กันซึ่ง Eagle Labs เนี่ยเขาก็บอกว่าน้องลิซ่าคือแรงบันดาลใจที่แท้จริงเธอเป็นสัญลักษณ์ของการเสริมพลังของผู้หญิงในอุตสาหกรรมทางดนตรีและความบันเทิงด้วยการเปิดตัว Around เราภูมิใจที่ได้เห็นเธอบริหารโลกใน Eagle Lab นั่นเองจ้าโอ้โหถือเป็นการจับมือกันที่ลงตัวมากๆเพราะว่าน้องลิซ่าก็เป็นศิลปินที่กำลังมาแรงระดับโลกในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่กำลังมาแรงในช่วงเดียวกันเช่นกันจ้าโอ้โหเป็นการจับมือที่ลงตัวเป๊ะปังปุริเยจริงๆนะเพื่อนๆนะ ส่วนข่าวต่อมาก็คงจะรอฟังกันอยู่ใช่ไหมเพราะว่ามีชาวเน็ตนั้นไปสืบหลังบ้านใน IG ของน้องลิซ่าว่าตอนนี้น้องลิซ่าก็ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปที่ไหนนะจ๊ะยังคงอยู่ที่อเมริกาของเรานั่นเองซึ่งต้องบอกว่าข่าวลือที่บอกว่าน้องลิซ่าอาจจะไปร่วมโชว์ที่งานซูเปอร์โบว์ปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้มากขึ้นแล้วนะจ๊ะแต่น้องลิซ่าอาจจะไม่ได้ไปโชว์ก็ได้อาจจะแค่ไปร่วมงานหรือไปนั่งดูอยู่แถวๆนั้นเหมือนคราวที่แล้วที่ไปโผล่ที่ PSG นะครับในปารีสนั่นเองนะจ๊ะรอบนี้อาจจะไปนั่งดูเฉยๆก็ได้เพราะว่างานนี้ก็เป็นงานประมาณว่าฟุตบอลเหมือนกันนะจ๊ะโดยศิลปินที่เขาเนี่ยปักหมุดไว้แล้วบนหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นพี่อัชเชอร์ของเรานั่นเองแต่เขาก็มีคนลุ้นๆหรือมีคนเดาๆกันว่าอาจจะมี guest พิเศษซึ่งจะเป็นน้องลิซ่าหรือเปล่าแต่แอดก็ไม่มั่นใจว่า2คนนี้เนี่ยเขาจะมาดิวกันยังไงนะจ๊ะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ย จะอยู่อเมริกาเพื่อดูงานโปรโมตต่อไปเฉยๆหรือเปล่าหรืออาจจะทำเพลงใหม่หรืออะไรก็ว่าไปอาจจะไม่ได้ไปร่วมงานนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะจ๊ะอันนี้ก็ต้องมานั่งรอรุ้นกันอีกทีนะแต่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็มีสิทธิ์ว่าเอ๊ะหรือว่าข่าวแรกที่แอดบอกไปว่าเรื่องสักเนี่ยอาจจะวนมาเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นจริงก็ได้เช่นกันนะเพื่อนๆนะ และไหนๆก็มาท้ายคลิปกันสักนิดนึงแล้วนะจ๊ะขอมาเพิ่มเติมกันสักเล็กน้อยเพราะว่าวิดีโอที่น้องลิซ่าของเรานั้นลง IG Story ทั้งบริษัท LL แล้วก็หน้า IG ส่วนตัวของตัวเองเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการส่ง message ถึงชาวไทยนะจ๊ะเพราะว่าวิดีโอตัวนี้ถ้าสังเกตเป็นบิลบอร์ดที่ขึ้นในประเทศไทยทั้งหมดเลยนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็น้องลิซ่าของเรานั้นเลือกลงเป็นที่แรกเลยก็ไม่รู้ว่าจะมีที่อื่นเนี่ยอเมริกาสิงคโปร์อื่นๆเนี่ยตามมาอีกด้วยหรือเปล่านะจ๊ะแต่น้องลิซ่าเลือกตัดต่อวิดีโอบิลบอร์ดในประเทศไทยเป็นที่แรกแบบจุกๆกันไปเลยทีเดียวคนที่มา support ในรอบนี้เนี่ยขอพูดอีกเพิ่มเติมสักนิดนึงนะกันคลิปก่อนๆพยายามเลี่ยงแล้วแต่เห็นเพื่อนๆเนี่ยพยายามโยงพ่อคนนี้เนี่ยเข้ามาตลอดเลยนะจ๊ะก็มาติดตามแบบว่าเร็วมากๆใส่ฟ้าแลบไปก่อนหน้านี้นะจ๊ะขอพูดในคลิปนี้ไปแถมเป็นน้ำจิ้มนิดนึงก็แล้วกันเนาะเห็นอยู่ว่าใครนะ <laughs> FF อะไรก็ว่าไปแต่จุดที่ชาวเน็ตพูดและแอดรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าคิดก็คืออะไรปะน้องลิซ่าแสดงให้เห็นเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดจะโปรโมทศิลปินเนี่ยมันต้องโปรโมทแบบนี้จ้าโปรโมทแบบจุกๆทุกประเทศไม่ใช่เหมือนบริษัทเก่าที่แบบว่า เปิดตัวมาครึ่งๆกลางๆเอากำไรไว้ก่อนโปรโมทไม่หนักเพราะว่าเป็นชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะแล้วกันนะเจ็บคอ อ่ะแล้วก็ขอปิดท้ายไปด้วยข่าวนี้สักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะที่น้องลิซ่าของเรานั้นมีผู้ติดตามบน Spotify มากกว่า 6.4 ล้านคน แล้วก็กลายเป็นศิลปินเดี่ยวหญิง K-POP ที่เร็วที่สุดในเป้าหมายนี้ ซึ่งแซงหน้าพี่ไอยูในรอบที่ 2 กันแล้วนะจ๊ะเอาไม่เป็นไรนะจ๊ะ ก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะน้องลิซ่าของเรานะเพื่อนๆนะเอออ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตกันประมาณนี้นะจ๊ะยังไงมีแซ่บๆยั่วๆเพิ่มเติมแอดจะมากันใหม่ในคลิปหน้าอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัวเสียไปก่อนนะจ๊ะบุยบุย